ไปในสภาเนี่ย ห้ำหั่นกันมากขึ้นเพราะมีพรรคก้าวไกลเข้ามาแม้แต่การแต่งตัวเขาก็ไม่ใส่ไม่ผูกเนคไทแสดงให้เห็นว่าพนันคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่แต่ก็ชอบพอกันนะครับหลายคนแต่คราวนี้มันกลายเป็นเหมือนตั้งแง่ใส่กันไงคือมันแยกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมากเกินไปฝ่ายค้านเขาเสนอกฎหมายมามันก็ต้องให้เขาบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องให้กันบ้างไม่ใช่ว่าโนอย่างเดียวอันนี้บางเรื่องก็เสนอเรื่องที่แบบให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ปุ๊บก็เกิดความก็กลายเป็นไม่ให้ทุกเรื่องเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผมก็พยายามประสานทุกฝ่ายนะครับว่าเออมันมันก็ไม่เหมือนอดีตเลยการเมืองมันเหมือนเดินแยกกันเดินนะ มันก็เลยกลายเป็นการเมืองซึ่งดูแล้วมันเหมือน เชือดเฉือนกันอย่างเดียวเลย คือตราบใดคุณมองประโยชน์ของพรรคคุณไม่ได้มองประโยชน์ของประเทศเนี่ยคุณก็ยังขัดกันอยู่อย่างนี้ วันใดที่คุณรวมกันนั่นคือคุณมองประโยชน์ของบ้านเมือง สี่ปีเนี่ยฝ่ายค้านพูดไม่ถูกเลยสักเรื่องเหรอเป็นไปไม่ได้สี่ปีนี้ฝ่ายรัฐบาลทำถูกทุกเรื่องเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องฟังกันบ้างแล้วก็จุดประสงค์ก็คือเพื่อบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนมันถึงจะอยู่กันได้แต่ถ้าตราบใดคุณขีดเส้นเหยียบข้ามกันไม่ได้มันก็จะเจออย่างเงี้ยครับ บทเรียนทางการเมืองเนี่ยครับผมผมพูดได้เลยว่าผมมีความรู้สึกว่า การเมืองมันยังไม่ใช่การแก้ปัญหาของชาวบ้านโดยตรงเพราะว่าถ้าไม่มีอุดมการณ์ทางการเมืองเวลาขึ้นไปทำงานการเมืองแล้วเนี่ยมันจะทำเพื่อตัวเองนะครับทำเพื่ออย่างที่ผมบอกเพื่อพรรคเพื่ออะไรอย่างเดียวไม่ได้ทำเพื่อว่าอย่างผมผมมีอุดมการณ์ทางการเมืองผมเล่นการเมืองก็เพื่ออุดมการณ์ว่าผมต้องทำบ้านผมให้ดีด้วยทัศนคติที่ว่าอำเภอดีจังหวัดต้องดี นะครับตำบลดีอำเภอดี อำเภอดีจังหวัดดีจังหวัดดีประเทศนี้ก็ต้องดีแน่นอนนะครับผมก็ถือว่าถ้าเราต่างคนต่างทำหน้าที่ดูแลกันแต่ละจังหวัดให้มันสมบูรณ์แบบเนี่ยนะมันก็จะผมว่ามันจะได้ได้ได้ผลดีกว่าทุกวันนี้คือทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับ การเมืองมันมีชั้น มันมีข้าราชการมีนักการเมืองอะไรเงี้ยซึ่งมันมันต้องต้องประสานกันแล้วก็ร่วมแจมกันให้ได้แล้วก็บ้านเมืองมันก็น่าจะไปได้ดีกว่านี้นะครับผม